สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งเห็ดก่อนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องหนึ่งสองสามพุ่นน่ะสามฝ่ามือก่อบักใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ยขอละสะอ่อนงามคัก เอาพี่น้องมาโงยกันเลยมื้อนี้ยายพรสิมาหาเห็ดไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้องป๊าดสมาโศกดีคักแท้ เมนูแกงหน่อไม้ข่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยกันเด้อบาดนี้ อลังการคักพี่น้อง เห็ดก่อเดียวก็อิ่มพุ่นตัวนี้ เบิ่ง ป๊าดแต่สะอ่อนบ่พี่น้อง พุ่นน่ะ งามคักงามแน่ เบิ่ง ป๊าด ความสวยงามของเห็ดพี่น้องเอ้ยโพดพ่ออลังการ พุ่น พุ่น กอเดียวอิ่มทั้งอันครอบครัวพี่น้องกอเดียวอิ่มทั้งครอบครัวเลยนี่เห็ดข่อย เห็ดกอเดียวได้เครื่องถงพี่น้องเอ้ย กอเดียวก็ได้ครึ่งถุงแล้วเนี่ย เอา สิไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆบาดเนี่ย หามีดก่อนพี่น้อง ดึงบ่ขึ้น ค่าอันหากไม้ แต่มันสิแกงใส่หน่อไม้แซ่บเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่มันอยู่ในเด้อพี่น้อง เอาเอาเอา พุ่นน่ะ พี่น้อง มันหน่วยออกมางามงาม พุ่นน่ะพี่น้องเงาหนึ่งกำลังตุกปุกอยู่เห็นบ่ ไปเอากันเลยค่ะ โอ้ยแต่มันอยู่ในอยู่เลิกได้หมุนหัวเขามาเอาพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งขาอ้วนอ้วน เบิ่งพี่น้อง สายพันธุ์ดำอ้วนเตี้ย พุ่น นี่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ปานขาเห็ดปวกบ้านเฮาเลย เอาอันนี้เอาเพิ่นจงเพิ่นไว้ งามคัก โอ้ยกลุ่มนี่แหมพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่บานเหลียวบ่เห็นก็ยังว่า ตอนเพิ่นนุ่มๆนี่เหลียวบ่เห็น เอ้า พุ่น กำลังงามพอดีเลยนี่ อัน โอ้ยมึงพี่น้องเงาเพิ่นไหม พุ่นน่ะ เอาสิเอาเงาเพิ่นไว้ให้เพิ่นเกิดปีหน้าต่อ พุ่นน่ะงามคักบ่พี่น้อง มึง เฮาปาดขาเพิ่นไว้เฮาก็ทิ่มลงหม้องเก่านี่แหละพี่น้อง โอ้ยงามคักพี่น้องพุ่นน่ะเป็นตะแกงใส่หน่อไม้แซ่บบ่พวกเจ้าว่า เพิ่นคือกล้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เบิ่งดูพุ่น อันนี้สายพันธุ์ดำอ้วนเตี้ยเด้อพี่น้องนี่ ดำอ้วนเตี้ย เอามาเบิ่งนี่พี่น้อง อันซุมบ่นี่สายพันธุ์ใหญ่ดำนี่พี่น้อง อยู่เดียวๆ ต้องคนที่รู้เห็ดได้จังค่อยเก็บพี่น้อง นี่ พุ่นน่ะ ขาเพิ่นอ้วนใหญ่ดำพี่น้องพุ่นน่ะดอกหนึ่งเห็นบ่ โอ้ย พุ่นน่ะ ขาเพิ่นสิยาวเด้พี่น้องซุมหมู่นี่ เพิ่นสะอ่อนหยังก็ ดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์แล้วเพิ่นลงเลิกแล้วเพิ่นก็สิดอกใหญ่จังซี่เนาะค่ะเนาะป๊าดพุ่นน่ะจุ่มหนึ่งพี่น้อง พี่น้องเห็นเห็ดนำข่อยบ่เพิ่นลี้ข่อย เบิ่งป๊าด บ่พ้นสายตาข่อยเด้พี่น้อง พุ่นน่ะ งามคักบ่พุ่นน่ะ เอา งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยเห็ดยายพร งามคักบ่พุ่นน่ะสวยรวยอยู่พี่น้องเอ้ยงามคัก พาพี่น้องเฮาเบิ่งเห็ดเพิ่นบานพี่น้องมึงดูหั่นน่ะ ที่เหลือยายพรมาเก็บ พี่น้องเบิ่ง เพิ่นก็งามเด้พี่น้องเนี่ยเพิ่นบ่งามเพิ่นบ่สูงปานนี้เด้พี่น้องพุ่นน่ะป๊าดงามคักงามแน่บ่พี่น้อง ป๊าดสะอ่อนเห็ดก่อนี่พี่น้องมึงดูงามงาม ยังบานอ่อนๆอยู่ ยายพรจะเอาไปอันนั้น เอาไปสีกตากแดดพี่น้องมึงดูงามคักงามแน่ อลังการเลยพี่น้อง เห็ดอะไรจะสวยงามขนาดนี้พี่น้อง พุ่นน่ะงามคักงามแน่ พุ่น สะอ่อนความงามของเห็ดพี่น้องเอ้ย งามคักบัด เบิ่งนี่งามคัก สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเต็มถุงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เบิ่งแหน่พุ่นน่ะงามงามเห็ดข่อยพี่น้อง สะอ่อนเพิ่นดอกใหญ่เบิ่งแหน่ขาเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ งามคัก อ้าวยายพรก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนูแกงเห็ดใส่หน่อไม้พี่น้อง ทั้งเห็ดเผิ่งแหน่ เห็ดไอ้ หัวสีส้มแหน่เห็ดดำหวานแหน่พี่น้อง รวมมิตรเลย เป็นตาแซ่บบ่มาเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านมื้อนี้ได้กินแกงหน่อไม้อะเด้พี่น้อง ผักอีตู่หอมๆปลาแดกนัวๆบ่มีแต่ผักขาพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะยายพรก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะได้มากินแกงเห็ดนำกันค่ะ